วันนี้ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา และพสกนิกรชาวไทยมุสลิมกว่า 1,000 คน ได้เดินทางมาเพื่อร่วมลงนาม ระลึกถึงพระราชกรณียกิจ อันนำมาซึ่งความร่มเย็นแก่พสกนิกรชาวมุสลิม พร้อมอ่านคำไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและธรรมราชา ที่ทรงเป็นผู้ตั้งมั่นในพุทธศาสนา พร้อมทั้งทรงยอมรับศาสนาอื่น ๆ ที่มิใช่ศาสนาพุทธได้เสมอกัน พระราชกรณียกิจที่ทรงพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยมุสลิม มากล้นเหลือคณานับ อาทิ การส่งเสริมการศึกษาหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม โดยทรงให้จุฬาราชมนตรี แปลและจัดพิมพ์อัลกุรอาน ฉบับความหมายภาษาไทย พระราชทานแก่มัสยิดต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาอิสลาม ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ทรงพระราชทานนาม ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นสถานที่จัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ทรงพระราชดำริให้รัฐบาลจัดสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดต่างๆ ส่งเสริมการศึกษาด้านการพัฒนาชีวิตของชาวไทยมุสลิมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อพสกนิกรมุสลิมเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ปฏิบัติตนตามบัญญัติของศาสนา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และตราตรึงอยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยมุสลิมตลอดมามิรู้ลืม จากนั้นประชาชนได้ร่วมกันยืนไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา1 นาที